สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปอื่นๆของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะ มาชำแหละ ตัว ไล่หนู ที่ใช้เสียบปลั๊กกันนะครับ ว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในแล้วจริงๆเนี่ยมันไล่ได้จริงไหมนะครับ ที่ มีขายอยู่ในท้องตลาดว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเสียบไฟเอาไว้แล้วก็สามารถไล่หนูได้นะครับ เราลองไปดูกันว่ามันไล่หนูได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ไอ้ข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่ มันถึงสามารถไล่หนูได้ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองลองแงะดูนะครับว่าแงะได้ไหมอ่านี่นะครับ แงะได้นะครับ นี่นะครับ ดูซิว่าไอ้เครื่องไล่หนูเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ มี แผงวงจรอยู่แผงหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไฟ ที่แสดง ให้เห็นเวลาที่เราเสียบปลั๊กไว้นะครับ แล้วก็มี มีแผ่นเหล็กตัวนี้ แผ่นหนึ่งไม่รู้แผ่นอะไรนะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มีสายไฟ ต่อไว้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวสวิตช์เปิดปิด สวิตช์เปิดปิดนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ เนี่ยเวลาเราเราเสียบปลั๊กไปมันก็มีเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดปิดแล้ว แล้วไม่รู้ว่ามันไล่ยังไงนะครับ อันนี้ก็เราแกะให้ดูแล้วว่า ข้างในไอตัวที่สำหรับไล่หนูเนี่ย แกะออกมาแล้วเนี่ยก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ส่วนไหนไล่นะครับ ส่วนนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันมีสัญญาณหรือมันมีคลื่นอะไรบางอย่างที่สำหรับไล่หนูได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ นะครับ แกะให้ดูกันเรียบร้อยแล้วว่า ไอ้ที่เราเห็นว่าเครื่องนี้ซื้อไปแล้วเสียบไล่หนูได้เนี่ย มันไล่ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันใช้หลักการอะไรในการไล่ เพราะว่าเท่าที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยในการไล่หนูนะครับ ก็เลยลองแกะดูให้ทุกคนได้ดูกันว่าอ๋อข้างในมันเป็นแบบนี้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ่อหลักการของมันยังไงนะครับ ก็วันนี้เราให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้ว่าแกะไปแล้วมีอะไรอยู่ข้างในมีแบบนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ดูคลิปอื่นๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ